สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันกับแก้วอีกแล้วนะคะ กับช่องแก้วพารวย channel ค่ะ คำเตือนนะคะ วิดีโอนี้นะคะ จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงนะ เหมาะกับบุคคลอายุ 20 ขึ้นไปรับชมไม่สนับสนุนการพนันทุกประเภทนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ มารอบ4นอยแล้วนะคะ รอบ4นอยวันนี้นะ วันนี้น่าจะไม่มีใครสนใจนอยแล้วมั้งวันนี้นะ เพราะว่า <laughs> พูดเล่น จะไม่รู้ว่าทุกคนน่ะได้หรือเปล่านะคะ แต่ว่านี่ ถ้าไม่กลับไว้ก็คือไม่ได้นะคะ เนี่ย70น่ะ แต่ว่าสำหรับเราอ่ะเราถือว่าได้ เพราะว่ามันเป็นตัวเน้นอยู่แล้วนะคะ อะไรเนี่ย 02 0แล้วอันนี้ล่ะ ได้วินนะคะ วินนะ วินนะ วินอะไร วิน30 31ค่ะ นี่เห็นไหมในวินอยู่ได้หมดเลยนะคะ วินในชุดเนี้ยได้หมดได้ทั้ง31ได้ทั้ง30แล้วก็ได้ทั้ง02นะคะ ได้นะคะทุกคนดูให้ดีนะ ดูให้ดี และที่สำคัญนะคะสำหรับนอย VIP นะคะ431นี่431แตก3ตัว3 4 1 1 3 4 1 4 3นี่431นะคะ แตก3ตัวเด้อเห็นบอนี่ นะคะ ได้อยู่เด้อเพราะว่า รอบต่อไปกันเลยรอบต่อไปได้อะไรเดี๋ยวนะดูก่อนแป๊บหนึ่ง วันนี้น่าจะไม่มีใครสนใจนอยแล้วแหละ เพราะว่าเขาไปอยู่หวยใหญ่กันหมดแล้วนะ แนวทาง วันนี้ไทยมานะ วันนี้ไทยรัฐบาลไทย นี่วิน6ตัวนะแล้วก็จะวิน วิน3วิน4ตัว วันนี้ไม่มีอะไรมากมายค่ะ10 14 17 10 14 17 03 06 09 10 14 17 03 06 09นะคะ ถ้าจะเบิ้ล เน้นนะคะอันนี้คือเน้นนะ เด่น วันนี้เด่น04ค่ะ10 14 17 03 06 09ถ้า4ก็40 43 47แค่นั้นเองนะคะทุกคน นี่นะสำหรับตัวเด่นของเรานะคะ ไม่มีอะไรมากมายค่ะสำหรับนอยนะคะวันนี้ไปแบบ ที่จริงอยากเจาะ7ให้แต่ว่ามันอยู่ในตารางหมดแล้วแหละ ก็คือคิดว่าจะมาแล้วแค่นั้นพอค่ะ นี่เด้อพี่น้อง นะฮะนี่นะฮะ วิน6ตัววิน4ตัวก็วินไปนะคะทุกคน อันนี้ก็คิดว่าจะเบิ้ลนะ ถ้าคิดว่าจะเบิ้ลนะ ถ้าไม่เบิ้ลก็แล้วไปนะทุกคน หนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะเบิ้ลหรือว่าอะไรนะคะ หนูก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ว่าไป0กับ1ค่ะ แค่นั้น นี่ ชอบตามไม่ชอบผ่านนะคะมีเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีเฮงปังๆนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ